สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคน มา ขัดใบจักรเรือนะครับ ที่เป็นทองเหลืองนะครับ นี่คือใบจักรเรือนะครับ ที่เป็นทองเหลือง
นี่เราเผลอรูปเขาได้เลยเนี่ย นะ
นี่เป็น
ไม่ออกว่ะพี่แอ
กรดนะครับกรดใช้ ฟองน้ำลูบฮะ เพื่อที่จะเอา สนิมครับพวกออกไซด์ที่ติดอยู่กับทองเหลืองออกหลุดออกไปครับ
เราฟองน้ำมาเช็ด
ตู้เปล่าๆอ่ะ
เราฟองน้ำมาเช็ดดีกว่าไหม อ๋อ เหมือนเดิมไหมเราฟองน้ำมาเช็ดดีกว่าไหม
เครื่องมือของเราก็จะมี แปรงครับ อันนี้เป็นแปรงหางม้าครับ เป็นแปรงไว้สลับตีแปรงครับ นี่ก็คือ
เฮ้ยเหี้ยหยดกู
เครื่องขัดคอม้าครับ
แม่งหยดไปในกางเกงกูเลยอ่ะ
เครื่องขัดคอม้า ตัวนี้จะเป็นยาตีแปรงครับ ยาแดงเขาเรียกยาแดงสำหรับตีแปรง หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำกรดแล้วนะครับ เราก็มาล้างน้ำเปล่าอีกรอบนะครับ เพื่อไม่ให้กรดทำ
อย่าลองเหยียบใส่
ปฏิกิริยาต่อนะครับ เพราะมันจะทำให้เป็นรูพรุนนะครับ
ใช้ฟองน้ำ
ก่อนจะทำขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนนี้เป็นการขัด ตีแปรงนะครับ ขัดหยาบ ขัดด้วยเครื่องขัดคอม้า แล้วก็ ติดกับลูกแปรงหางม้านะครับเขาเรียกว่า ตีแปรง เขาเรียกว่า ตีแปรงเน้นงานครับ เราจะใช้ยาแดงนะครับ ในการเป็น ตัวประสานนะฮะ ให้ มันวาวขึ้นครับ เพื่อที่จะเก็บรอย ต่างๆ ที่ผ่านการใช้งานมาให้มันหมดไปครับ แล้วก็คราบออกไซด์ที่เราล้างยังล้างกรดออกไม่หมดครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บให้ครบหมดทุกหน้า ค่อยๆเก็บไปครับ แล้วก็จะเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ ในการทำงานตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นงานฝีมือนะครับเป็นช่างเฉพาะฝีมือครับ แล้วก็ค่อยๆขัดใจเย็นๆครับเราจะรีบร้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่า งานชิ้นใหญ่ครับแล้วก็หนัก หนักมากครับต้องช่วยกันหลายคนครับ ขัดให้ครบทุกหน้าครับ หลังจากที่เราได้ตีแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเป็นขั้นตอนการ ขัดเงาครับหรือว่าปัดเงาครับอุปกรณ์ของเราก็เหมือนเดิมครับแต่จะเป็นลูกแปรงผ้าครับแล้วก็เป็นยาก้อนสีดำครับ เจ้าหน้าที่ของเรากำลังขัดเลยครับ จะเห็นความแตกต่างครับ เมื่อลูกแปรงผ้าโดน ชิ้นงานครับจะ เกิดอาการมันขึ้นมาเลยครับเห็นไหมมันก็จะเป็นเงาขึ้นมาครับ ก็จะเก็บงานไปเรื่อยๆครับให้เสร็จครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปทุกหน้าทุกงานครับเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเป็นเงาขึ้นมาครับแล้วก็ต้องระวังครับเพราะว่าใบพัดเรา มีความคมครับพอมา ขัดกับลูกแปรงผ้าก็จะทำให้เกิดการสะบัดครับเราต้องหนีคมให้ได้ครับ เนี่ย ของเรามีแปรงพอมาอยู่สี่เครื่อง เจ้าหน้าที่ของเราก็เป็นชำนาญหมดทุกคนแล้วครับใช้เครื่อง เก่งทุกคนเลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะเก็บไปตามซอกตามมุมนะครับเนี่ยค่อยๆเก็บไปครับ งานก็จะเริ่ม เงาขึ้นเรื่อยครับ เก็บตามซอกตามมุมนะครับนะฮะ เรียกว่างานฝีมือครับต้องใจเย็นๆครับ
เอายกออกหนุนก่อน
นี่ฮะ
ยกขึ้นหนุนก่อนดันขึ้นก่อนดันขึ้นไปก่อนดันขึ้นแล้วของมัน
ตอนนี้ คือขัดปัดเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย
เอาของมาหนุน
ก็จะมันก็จะเงาครับเนี่ย นี้ ลูบด้วยแป้งครับ
เราจะเอาขาออก
แป้งมัน
เฮ้ยไอ้บาส
ไปไม่มาเลย
บาสถอนอยู่ไหนอ่ะ เอาเดี๋ยวเอาถอนดู ได้ยัง
ตอนนี้ เราได้ขัดเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตเห็นได้ว่าชิ้นงานเราจะ มีความเงา วาวขึ้นนะครับ จากใบพัดที่เก่าๆครับเราก็ สามารถทำให้เงาขึ้นสวยขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ดูได้หลายมุมเลยครับ เห็นไหมครับ ดูได้หลายมุมเลยครับ